Luxury Car Fashion ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก กับเครื่องบินรบล่องหนที่ทั่วโลกจับตามอง นั่นก็คือ J-20 รุ่นใหม่ล่าสุดของจีนที่กำลังสร้างกระแสฮือฮาในวงการอาวุธและการป้องกันประเทศทั่วโลก J-20 หรือที่รู้จักในชื่อ มังกรผงาด ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเฉิงดูแอโรสเปซคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดของประเทศจีน เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านประสิทธิภาพการบินการล่องหนและระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์การรบที่ซับซ้อนได้อย่างทันที เครื่องบินรบ J-20 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการใช้วัสดุผสมขั้นสูงเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความสามารถในการล่องหนต่อเรดาร์ โดยเฉพาะบริเวณจมูกเครื่องและปีก ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่ให้ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ได้มากยิ่งขึ้น การออกแบบของ J-20 ไม่ได้เน้นเพียงแค่รูปลักษณ์ที่ดุดันเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งเรียกว่า supercruise ขุมพลังของ J-20 รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า รุ่นปรับปรุงที่มีแรงขับมหาศาลและเชื่อถือได้มากกว่าเดิม ทำให้ J-20 สามารถปฏิบัติการในระยะไกลได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Optic ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้สัญญาณแสงแทนสายไฟฟ้า ช่วยให้การตอบสนองเร็วขึ้นและปลอดภัยจากการรบกวนทางไฟฟ้า ระบบอาวุธของ J-20 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่โดยติดตั้งระบบเรดาร์ AESA แบบปรับทิศทางได้พร้อมกับระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลเป้าหมายอย่างแม่นยำ ทำให้สามารถล็อกเป้าได้หลายเป้าหมายพร้อมกันและยิงอาวุธนำวิถีขั้นสูงในเวลาอันสั้น อาวุธหลักของ J-20 รวมถึงขีปนาวุธ PL-15 ระยะยิงไกล และ PL-21 ที่เชื่อกันว่าสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าทึ่งคือระบบการรบแบบ Network Centric ที่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียม โดรนและศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ J-20 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมและแจกจ่ายข้อมูลสนามรบ ทำให้ทั้งกองกำลังสามารถทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จีนยังเน้นย้ำว่า J-20 รุ่นใหม่ไม่ได้มีไว้เพื่อการโจมตีเชิงรุกเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องอธิปไตยและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค โดยเฉพาะในสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวัน ความสามารถของ J-20 ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเริ่มหันมาพิจารณาปรับปรุงกองทัพอากาศของตนเองเพื่อตอบโต้ ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ J-20 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานด้านอากาศยานของจีนที่ต้องการเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อแข่งขันกับ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาอย่างสูสีและบางด้านอาจเหนือกว่าด้วยซ้ำ โดยเฉพาะด้านระยะทำการและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้า ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ J-20 รุ่นล่าสุดเริ่มถูกนำเข้าประจำการอย่างเต็มรูปแบบในหลายหน่วยของกองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีน PLAAF พร้อมเตรียมขยายจำนวนการผลิตเพื่อตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ของประเทศจีนในทศวรรษหน้า โลกทั้งใบต่างจับตามองการเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันไม่ได้ส่งผลแค่ในมิติทางการทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในระดับโลก ท้ายที่สุดแล้ว J-20 ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางเทคโนโลยีของจีน แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของดุลอำนาจในยุคใหม่ และอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นยุคที่เอเชียก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของโลกอย่างแท้จริง